สวัสดีครับพี่น้องนะครับที่มาใส่บริการในตลาดนัดโคกระบือเฮานะครับ ตอนนี้เฮามีมิติใหม่นะครับเฮาเพิ่ม รายละเอียดตีของมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการ เครื่องอุลตราซาวด์นะครับมาให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรซื้อขายกันแบบไม่ต้องตั๋วกันนะครับท้องก็คือมาตรวจได้เลยนะครับ
ครับ
ในตลาดนัดโคกระบือเฮานะครับเขาจะมีหมอมาให้บริการนะครับ
ครับ
ในราคาตัวละ500 บาทนะครับ เครื่องอุลตราซาวด์นะครับ
ครับ
ซาวเบิ่งท้องซาวเบิ่งมดลูกอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็นำงัวของมาซาวได้เลยครับ ตลาดบ้านหันทุกพุธครับ
ครับ
มาทุกพุธนะครับ
โอ้พอแต่มีทีมใหม่เลยนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
น่าจะมีหมองแรงในประเทศไทยเลยป่ะ
นี่กับบรูนะครับ <laughs>
บอแต่ว่ามันเฮ็ดให้คนที่มาซื้อขายกันบอกว่าท้อง
แม่นฮะมั่นใจขึ้นนะแม่นครับ
บ่ไหววันรับประกันแต่ปากเนาะตอนนี้เขามีทีมงานหมอนะครับอันนี้คือมีเครื่องตรวจซาวน์นะพ่อเนาะ
แม่นครับ ครับผม ทีมงานในตลาดนัดโคกระบือเขาเองในของโชคในละมิดมาเองเลยครับ
อันนี้เครื่องพอเองได้ป่ะ
แม่นครับเขามีเครื่องน้อยเครื่องใหญ่นะครับเขามี การนั่นโดยหมอดุยกับหมอโอนะครับ
จบสถาบันจบจากตะวันแดง
ไอ้หมอดุยคือคุณพ่อ อันนี้คือสามารถบังเพศได้ป่ะพ่อ
<laughs> ตัวนี้ บ่ได้นะครับบ่งบอกถึงเพศปานนั้นแต่มันสามารถเบิ่งได้อยู่แต่ว่า
อ๋อ แต่ว่าเขาใช้ร่างกายมันนั่น
แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเขาตรวจเพศ
ครับ
ตรวจว่ามันมีทองหรือบ่ทอง
ตัวท้อง ครับครับหมดลูกว่าดีบ่ดีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ว่าไงว่าควายมันราคาสูงขึ้นนะพ่อเนาะ
แม่นฮะแม่นครับ
มันเฮ็ดให้มาตรฐานขึ้น
ครับผมฮะ
วันนี้เขา บริการจังม่วงพ่อเนี่ยในการตรวจทองเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละประมาณใน10 โมงนี่แหละครับหมอจะมาถึงนี่นะครับเพราะหมอก็ออกเฮ็ดเคสยามมื้อเช้าก่อน
โอ้สุดยอดครับ
นะครับแล้วอาจจะเช้ากว่านี้ฮะ
พอยังนี่ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่าสำหรับคนมาสิมาซื้อขายงัวอยู่
ครับ สำหรับการมาซื้อขายงัวต่อไปนะครับถ้าเขามาซื้องัวไปเลี้ยงว่ามันท้อง บ่ท้องนะครับแต่คนขายว่าท้อง แต่ตอนนี้เขาก็ มามีบริการตัวอุลตราซาวด์นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็คือมันจะชัวร์ขึ้นแล้วก็บ่ต้องไปว่ามันคือบ่ท้องเจ้าขายก็จะตัวก็ว่าอย่างนะครับนี่แหละครับเขาแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับ
โอ้ครบวงจรเลยพ่อเอาขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
สุดยอดพี่น้องครับผู้ใดมาตลาดบ้านหันนะมีติดไม้ของการตรวจผมไปเบิ่งก่อนว่าทองหรือบ่ทองขอแอบซ่องมันก่อนนะครับ มะม่วนอะดังวะเนาะ <laughs> ทองวะครับ อันนี้ซื้อขายกันจักบาทเดียวครับตัวนี้ซื้อขายไปแล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยว
เอาประกาศนะครับผู้ใดขายงัวในห่างเท้านะครับคอก11นะครับ เอางัวเขาคอกไปรับเงินได้เลยนะครับในห่างเท้านะครับคอก11 นะครับ
เอา ผมกำลังเบิงพี่น้องครับ
เอางัวไปขอคอกรับเงินได้เลยนะครับในห่างล้อที่หน้าคอกแล้วนะครับตอนนี้เลยนะครับ เอาได้ยินเสียงประกาศแล้วก็รีบจูงมานะครับ
อ่ะนะพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งโดนกับหูนะว่าทองว่าทอง
ของคอก11นะครับในห่างเท้านะครับ
ควายพ่อครับจังไหน
ตอนนี้เพิ่นได้
รู้เบิ้งซื้อเนาะพ่อ
เอางัวเขาคอกแล้วนะครับพร้อมจ่ายเงินนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ
เอานะครับนี่คือเป็นการมิติใหม่ทั้งของการ เอิ้นว่าการซื้องัวซื้อควายตลาดนัดโคกระบือครับวันนี้ถือว่า ให้ไทยพี่น้องได้มีความสมันหลายขึ้นเพราะว่านี่งัวควายมันราคามันแพงขึ้นครับเขาใส่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการตรวจครับพี่น้องครับแล้วก็วิจัยพร้อมกันนะครับ เอาคุณหมอครับ สรุปว่าท้องหรือไม่ท้องครับ ท้องโอเคจะเดือนแล้วครับ
ประมาณ5-6 เดือน
5-6 เดือนนะครับเนาะเอาโอเคครับบ่รบกวนแล้วนะพี่น้องครับอันนี้คือการที่เฮ็ดให้พี่น้องมีความมั่นใจครับในการซื้อขายงัวครับนะครับอันนี้คุณว่าท้อง5 เดือนแล้ว เอาสำหรับวันนี้ผมมันพบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ อ๋อหมอโอตะวันแดง <laughs>